นี่นะ X-Max ก็ขึ้น service แล้วเอา แพทโทรมา ฮัลโหล เนี่ยถึงไอ้นี่แล้วสนามบินดอนเมืองแล้ว โอ้โหรีบจนสุดชีวิตแล้วจ้า อะไรนะอะไรนะ เออออกมาเนี่ยเดี๋ยวอ้วนนะอ้วนเอาหมวกกันน็อกมาแล้วเดี๋ยวอ้วนลงมา อ้าวอ้วนจะกินอะไรล่ะ ไปกินตรงนนทบุรีไหมไอ้ที่ ไปกินฟังสิไปกินนนทบุรีไหมที่มีปลาดุกย่างอ่ะ <laughs> อะไรนะ โถไฟ เออไป เดี๋ยวหมวกลงมา เดี๋ยวเลี้ยงก็ได้ เดี๋ยวถึงใกล้ถึงสะพานพระราม7เดี๋ยวโทรไปเต็มตัวเลยเอาหมวกกันน็อกลงมาด้วย โอเคบาย <laughs> มันโทรมา ด่าให้ เราก็ จะถึงหอแล้ว ให้คนใช้ที่บ้านผมเนี่ย ลงมาเลยเดี๋ยวผมวันเนี้ยผมจะเลี้ยงข้าวคนใช้ที่บ้านผมเอง ถ้าเขาอยากกินข้าวได้จัดให้ เดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าวหน่อยครับ แถวนนทบุรีครับตรงนี้อยู่ตรงโซนพระราม7ก็ไม่ไกลจากนนทบุรีมาก อร่อยครับร้านนี้เป็นร้านอาหารอีสาน อาหารอีสานป่ะ อีสานแหละ เดี๋ยวไปดูกันว่า จะน่ากินแค่ไหนนะ ไปเดี๋ยวขี่รถก่อน อ่ะ มันลงมาแล้ว ถึงแล้ว เฮ้ยตกใจจังเลย ขึ้นมาหนู พี่พาไปเลี้ยงข้าวเลยหนู
แหมไปทำอะไรมา
อะไร พูดอะไรวะฮะยังมา เดี๋ยวค่อยใส่เก็บไว้ก่อน เอา เบรกให้ด้วย อย่าบ่นมากเลย ไปแบกไป นิดหน่อยนิดหน่อย ท่านบ่นหนักกว่านี้ก็เคยแบกมาแล้ว เดี๋ยว
เอาอันนี้
เอากระเป๋าเนี่ยมาใส่นี่เอา ใส่มาหนูใส่เถอะขึ้นมาสำคัญ ไป อะไร อ๋ออ่ะ ขึ้นมา
อะไรอัดคลิป
ขึ้นมา โอ้โห เนี่ยนะขี่บนฟุตบาทนะจริงๆแล้วผิดกฎจราจรนะครับ ไม่สมควร แต่ผมก็ มันหอประตูทางเข้ามาอยู่ตรงนี้อ่ะ เวลาจอดก็ไปจอดข้างในหออ่ะมันก็ต้องขึ้นฟุตบาทนะครับก็ต้องยอมรับสภาพไป โอเคเดี๋ยวเราขี่รถไปร้านอาหารอีสานกัน เอาละจะถึงแล้วครับร้านอาหารอีสาน เดี๋ยว ตรงไหนวะเดี๋ยว มันจะเลยตรงนี้ไปหน่อยนึง นี่ ลาบร้อยเอ็ด พระราม 5ถึงแล้ว นี่ ถึงแล้วครับลาบร้อยเอ็ดพระราม 5จอดเลยจอดเลยจอดเลย อ่ะลง อะไร โอ้ ดูดิ ทำไมไม่เหยียบอันนี้ขึ้นแล้วก็เอาขาลง
เหยียบแล้ว
เออ ไม่ได้ไม่ได้อ่ะ
ก็จะเหยียบนี้ขึ้นแล้วมันไม่ได้
โอ้ย ถึงแล้วที เนี่ย คนก็ค่อนข้างเยอะนะดูสิ เดี๋ยวเราเข้าไปแล้วสั่งหานี่พี่บ๊อบมาเล่นี่หว่า ป้า
20 บาทมั้ง
นี่ฮะ เราก็มาถึงแล้วนะเดี๋ยวเอ้าไปกินอะไรสั่งมาคนใช้ที่บ้านเนี่ย
กินอะไรก็สั่งเลย เอาแบบนั้น
อย่าลืมไอ้นี่ด้วยยำ อะไรจำหอยอะไรวะ
ยำหอยแครง
เออยำหอยแครงยำหอยแครงปลาดุก
ตาไม่ติด ตาไม่ติด หาแล้วเขียนให้
ยำหอยแครง เออแล้วก็ปลาดุก
ย่างปลาดุกอ่ะ
ปลาดุกย่างดิ เออ ส้มตำเหรอ
เอา ตำไทยอ่ะ
ไอ้
เอาอะไร
ตำ <coughs> ตำไทยไข่เค็ม เฮ้ยไม่เอา เออก็อร่อยนะ
ตำไทยปูอ่ะ
อร่อยไหม
อะไร
หัวปลาดุกเนี่ยตรงไหนมันอร่อยอ่ะ
ปลาดุกอ่ะ
เออ ตรงไหน
ตรงนี้ก็กินไปแล้วอ่ะ
ไหน
แกก็รู้ป่ะปลาดุกมันมีแก้มตรงเนี้ย
ไหนแก้มมัน
<laughs> ก็สองข้างไงกินไปแล้ว นี่
อ๋อนี่กินไปแล้ว
นี่ไงแก้มมันอ่ะ
สุดยอด
พอแล้ว เออใช่
เนี่ยเขาว่าปลาดุกเนี่ยมันต้องกินกับก้างไง ดูดิไหนไหน
เดินนึงสิโอ้โหใช้มือ
โอ้นี่คนอีสานแท้นี่ กินได้ไงวะก้าง ไม่แทงปากเหรอวะ
ไม่ ก็ชอบกินกินตั้งแต่เด็ก
แซ่บไง อร่อยเขาละ สมใจอยากนะคนใช้ที่บ้านเนี่ยอยากกินนะแล้วพามาเลี้ยงนะเนี่ย นี่ดูดิการจิ้มข้าวเหนียว <laughs> บ่งบอกนี่อ้าว ไม่อ้วนเลย
นาวันเชียว
นะโอ้โหตักเป็นคำ
นี่ไม่กินเหรอ
กินหมดแหละ
นี่เรียกเลย
อ่ะเอาเข้าปากเลยเข้าปากเข้าปาก อ๋อ
เอ้ยอ้วนเลย
นี่มือจกข้าวเหนียวอยู่แหละ เนี่ยเขาอีสานแท้ โอเค ไปร่องรอยอารยธรรมถังเสร็จแล้ว เนี่ย
อิ่มแล้วเว้ย
ไป
บ้านได้
อิ่มแล้วเดี๋ยวกลับกันดีกว่า เกลี้ยงเลย โอ้ดูมันกินปลาดุกนี่ กินน่าอร่อย โอเคครับตอนนี้ก็ <coughs> ได้เวลาเดินทางกลับ
ไหนอะ
<coughs> กลับไหนอ่ะแล้วแต่จะกลับนะ <coughs> โอเค นี่ก็ตอนนี้ก็อยู่ เรา <coughs> อยู่ที่ไหนกันวะ
นนทบุรีค่ะ
ไม่ใช่แถวไหนอะ
แถว
สะพานพระราม 5ใช่ไหมเมื่อกี้ได้เดินมาได้ผ่านมา เราต้องกลับทางนี้ปะหรือกลับทางเดิมปะ
เดิน
ยูเทิร์นปะ
เดินใช่
ยูเทิร์นง่ายกว่าใช่ไหม
ใช่
อ๋อปกติเรากลับทางนู้นกันใช่ไหม
เราอยู่ถนนราชพฤกษ์ค่ะ
อ๋อเหรอ โอเค นี่ก็ต้อง ถนน
มาเรือรัก
รถก็ไม่เยอะนะที่นี่ อิ่มท้องหนังตาอิ่มเอ้ยไม่ใช่สิหนังท้องนี่หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน ง่วงแล้ว โอเคครับ เราก็มาถึง หอแล้วอันนี้ก็ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับของสวัสดีครับ